โลกปัจจุบันนี้นะครับเป็นโลกแห่งข้อมูลข่าวสารทุกอย่างในโลกเนี่ยไปถึงกันง่ายหมดครับความรวดเร็วว่องไวมีเรื่องเกิดขึ้นที่อีกซีกโลกข่าวก็มาถึงเราได้ในเวลาไม่กี่นาทีเรื่องราวที่ไม่ได้เช็คว่าจริงหรือไม่ก็มีคนเชื่อไปแล้วมากมายเรื่องไม่จริงที่พูดต่อๆกันก็กลายเป็นว่ามีคนเชื่อไปซะอย่างนั้นในวงการฟุตบอลก็มีเรื่องราวมากมายครับที่ไม่มีหลักฐานข้อเท็จจริงแต่ก็มีคนเชื่อไปมากอยู่เหมือนกันตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอยามาลเป็นคนยะลาเหรอสารพัด fake news ในวงการฟุตบอลหลายวันก่อนครับน่าจะมีคนเห็นข่าวที่บอกว่าลามินยามาลเนี่ยเป็นคนยะลาปักใต้บ้านเราถ้าเป็นคนที่ตามข่าวฟุตบอลตามประวัตินักเตะตลอดเนี่ยก็คงไม่มีใครเชื่อแน่ๆพ่อเขาเนี่ยเป็นคนโมร็อกโกแม่เป็นคนอิควาทอเรียลกินีเกิดในแคว้นกาตาลุญญามีภาพเมสซี่มาอาบน้ำให้ตอนเด็กคาดว่าเมสซี่คงไม่บินมาอาบให้ถึงยะลาแน่ๆครับแต่มันก็มีคนจำนวนหนึ่งครับที่ไม่ได้คลุกคลีกับวงการเนี่ยอาจจะหลงเชื่อไปก็ได้ในสายตาเราครับต่อให้มันไม่น่าเชื่อแค่ไหนแต่มันก็มีคนพร้อมจะเชื่อเรื่องแบบนี้อยู่การรู้เท่าไม่ถึงข่าวจึงเป็นเรื่องสำคัญครับแต่นี่ก็ไม่ใช่เรื่องแรกครับที่คนหลงเชื่อกันเริ่มต้นกันที่เรื่องราวของญาติจอร์จเวอาร์ครับที่มาเล่นในพรีเมียร์ลีกกันหน่อยจริงๆคนเชื่อเรื่องนี้ครับอาจจะมีแค่แกรมซูเนตกุนซือเซาท์แฮมป์ตันในเวลานั้นคนเดียวเท่านั้นครับย้อนกลับไปในช่วงปี เก้าสิบ ครับจอร์จเวอาร์คือกองหน้าที่ดีที่สุดคนหนึ่งเขาเป็นนักเตะไลบีเรียที่คว้าบัลลงดอร์ได้ในปี หนึ่งเก้าเก้าหก อยู่มาวันหนึ่งครับก็มีสายโทรศัพท์มาหาซูเนตบอกว่าตัวเองเนี่ยคือเวอาร์อยากจะขอฝากฝังญาติของตัวเองคนหนึ่งชื่อว่าอาลีเดียมาเล่นให้กับทีมนักบุญสักหน่อยเวอาร์ครับบอกว่าญาติคนนี้เนี่ยดีกรีพอสมควรเคยเล่นด้วยกันที่ปารีสแซงต์แชร์แมงแถมยังเคยติดทีมชาติเซเนกัลด้วยฟังดูแล้วก็ไม่เลวนี่ซูเนตก็เลยรับปากครับทีมนักบุญเซ็นกับเดียหนึ่งเดือนให้เขาเข้ามาซ้อมกับทีมชุดใหญ่แม้ว่าการซ้อมอาจจะไม่ดีนะแต่คนที่คิดว่ามาจากแอฟริกาก็คงต้องปรับตัวกันบ้างเขาได้ลงเล่นในเกมพบกับลีดถูกเปลี่ยนตัวลงมาแทนแมตต์ลาทิซิเอครับที่บาดเจ็บตอนกลางครึ่งแรกมีจังหวะยิงชนเสาหนึ่งครั้งครับแต่ที่เหลือเนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยโดนเปลี่ยนออกตั้งแต่เกมยังไม่จบด้วยซ้ำคนก็เริ่มเอะใจว่าเฮ้ยไอ้นี่เนี่ยมันเก่งจริงหรือเปล่าสุดท้ายก็มีข่าวมาจากฝั่งเซเนกัลนะครับบอกว่าไม่เคยรู้จักเดียเขาไม่เคยติดทีมชาติอย่างที่อ้างครับสรุปคือโดนต้มนั่นแหละคนที่โทรมาก็ไม่ใช่เวอาร์ตัวจริงเดียไม่ได้มาหลอกเซาท์แฮมป์ตันที่แรกครับเขาหลอกคนไปเรื่อยครับแต่ซูเนตดันเชื่อแค่นั้นเองว่ากันว่าเสื้อเบอร์สามสิบสามของเซาท์แฮมป์ตันที่เดียใส่ก็กลายเป็นของที่นักสะสมเนี่ยตามหากันด้วยในยุคที่ไม่มีอินเทอร์เน็ตข้อมูลอาจจะหายากหน่อยแต่ก็ไม่มีใครเชื่อครับแต่กลายเป็นว่าซูเนตเนี่ยดันเชื่อเฉยเลยอีกเรื่องครับที่คนฮือฮากันอยู่พักหนึ่งเลยทีเดียวนั่นคือตำนานเพื่อนวัยเด็กของคริสเตียโน่ โรนัลโดเรื่องเล่าว่าสมัยโรนัลโดเป็นเด็กน้อยเนี่ยยังไม่ได้เข้าทีมฟุตบอลจริงจังเขามีเพื่อนสนิทคนหนึ่งครับชื่อว่าอันเบิร์ตฟันเตาตอนนั้นเนี่ยมีแมวมองจากอันดอรินยามาดูพวกเขาเล่นแมวมองบอกว่าจะมีคนเดียวเท่านั้นเนี่ยที่จะได้ไปคัดตัวนั่นคือคนที่ยิงประตูได้ตอนเล่นเนี่ยมีจังหวะที่ฟันเตาหลุดเดี่ยวไปเหลือแค่เขากับผู้รักษาประตูแต่เขาไม่ยอมยิงครับกลับจ่ายให้กับโรนัลโดได้ยิงประตูและเป็นโรนัลโดที่ได้ไปคัดตัวเข้าทีมอันดอรินยาในเวลาต่อมาเรื่องเราบอกว่าโรนัลโดไปถามว่าทำไมไม่ยิงเองฟันเตาบอกว่าก็นายเก่งกว่าฉันภายหลังมีคนไปตามหาฟันเตาครับเจอตัวก็เห็นว่าเขาไม่ได้เป็นนักเตะอาชีพแต่เขาก็ดูร่ำรวยมีอยู่มีกินมีบ้านซึ่งเขาก็บอกว่าโรนัลโดตอบแทนเขามาจนในยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดชิงปี สองพันสิ สิบสี่ หลังจากมาดริดชนะโรนัลโดวิ่งไปกอดกับชายคนหนึ่งที่ข้างสนามทำให้คนบอกว่าเนี่ยอะไรฟันเตาคนก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะครับเชื่อว่านายฟันเตาเนี่ยคนนี้มีจริงซึ่งถ้าเราครับลองคิดดูเรื่องนี้ดีๆมีเหรอที่แมวมองจะคัดเด็กไปคนเดียวพวกเขาไม่เสียอะไรสักอย่างใครเก่งก็เอาไปหมดนั่นแหละแถมมีเด็กที่หลุดเดี่ยวไปยิงได้แต่กลับจ่ายให้กับเพื่อนแบบนี้มันเป็นทัศนคติที่เจ๋งมากเลยนะมีเหตุผลอะไรที่จะไม่เอาเด็กคนนั้นไปด้วยแถมเอาเข้าจริงครับเรื่องนี้ไม่เคยออกมาจากปากโรนัลโดเลยถ้าชายคนนี้มีจริงเขาต้องเคยออกสื่อต้องมีคนไปสัมภาษณ์เป็นคลิปออกมาแล้วส่วนคนที่โรนัลโดไปกอดตอนพามาดริดคว้าแชมป์ยุโรปสมัยที่สิบก็ไม่ใช่ฟันเตาครับเขาชื่อว่าฮูโกอาไวโลเป็นพี่ชายของเขาเขาเปิดพิพิธภัณฑ์ของโรนัลโดที่โปรตุเกสที่โรนัลโดไปกอดเขาเพราะเขาสัญญาว่าถ้าโรนัลโดได้แชมป์เขาจะเลิกดื่มเหล้าซึ่งก็ได้เลิกจริงๆครับเดี๋ยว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 ก่อนนะครับข่าวที่ว่าพี่เขาติดเหล้าจะเลิกดื่มเหล้าเนี่ยถ้าน้องได้แชมป์นี่ก็ไม่จริงนะครับพี่เขาไม่ได้ติดเหล้าด้วยใครเขาจะให้คนติดเหล้ามาเป็นเจ้าของดูแลพิพิธภัณฑ์กันมีคนเชื่อเรื่องเหล่านี้อยู่ไม่น้อยเลยครับเชื่อว่าทุกวันนี้ก็อาจจะยังมีคนเชื่ออยู่เคยมีเรื่องราวของดิเอโก้มาราโดน่าที่เป็น fake news เหมือนกันครับเรื่องนี้อาจจะไกลตัวบ้านเราสักหน่อยครับเพราะเรื่องเนี่ยมันเกิดมาตั้งแต่ช่วงปี แปดสิบ ไม่มีโอกาสได้สืบค้นว่าสื่อในบ้านเราเนี่ยได้รายงานข่าวเรือนี้หรือเปล่าเรื่องที่ว่าก็คือข่าวย้ายทีมของมาราโดน่าที่จะย้ายไปเล่นให้กับสหภาพโซเวียตยุคนั้นเนี่ยมาราโดน่าดังมากๆแทบจะไม่ต่างกับโรนัลโดหรือเมสซี่ในตอนนี้เลยวันที่หนึ่งเมษายนในปี หนึ่งเก้าแปดแปด ครับมีข่าวมาจากทางโซเวียตว่ามาราโดน่าจะย้ายมาโดยเป็นสโมสรสปาร์ตักมอสโกที่จะได้ตัวเขาไปร่วมทีมตอนนั้นมาราโดน่าเพิ่งจะได้แชมป์โลกตอนปี หนึ่งเก้าแปดหก มาครับเขายังได้รับความนิยมอยู่ขณะที่สื่อที่ลงข่าวเรื่องนี้ครับก็เป็นสื่อที่เป็นกระบอกเสียงให้รัฐทำให้ไม่มีใครคิดว่านี่จะเป็นเรื่องไม่จริงสำนักข่าวใหญ่ๆในยุโรปก็เต้นกันใหญ่อยู่ไม่สุขเพราะสื่อที่รายงานเนี่ยเรื่องนี้ปกติจริงจังมากบางสำนักก็เชื่อข่าวนี้ไปแล้วอาจจะมีการรายงานกันไปแล้วด้วยซ้ำสุดท้ายก็มีการโทรไปเช็คข่าวกับสำนักงานข่าวในโซเวียตครับจนได้คำตอบว่าพวกเขาเล่นข่าวในวันเมษาหน้าโง่เท่านั้นมาราโดน่าก็ไม่ได้มีการย้ายทีมแต่อย่างใดและอยู่กับนาโปลีไปจนถึงปี หนึ่งเก้าเก้าสาม ส่วนเรื่องนี้ครับน่าจะเคยมีแฟนของลิเวอร์พูลครับเคยได้ยินอยู่บ้างครับเรื่องเกิดขึ้นเมื่อไม่นานนี้เมื่อปี สองพันสิบเก้า ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบรองชนะเลิศลิเวอร์พูลเจอกับบาร์เซโลนาเลกแรกหงแดงบุกไปแพ้เละเทะ สามศูนย์ หลังจากนั้นก็มีข่าวว่าอาตูโลวิดาลกองกลางของบาร์ซ่าให้สัมภาษณ์ว่าเขาจะยอมบริจาคลูกอัณฑะข้างซ้ายของตัวเองเลยถ้าลิเวอร์พูลผ่านเข้ารอบไปได้แฟนบอลได้ยินกันตอนนั้นเนี่ยก็โกรธกันแล้วครับคิดกันไปแล้วว่าถ้าผ่านเข้าไปได้นะมึงเดี๋ยวรู้เลยซึ่งในเลกสองครับที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลดันชนะ สี่ศูนย์ และผ่านเข้าไปชิงชนะเลิศได้จริงๆคนก็ไปทวงสัญญากับวีดาวกันยกใหญ่ตัดไข่กี่โมงอะไรทำนองนี้เลยครับความจริงก็อย่างที่คาดกันนั่นแหละครับวีดาวไม่ได้พูดแต่เป็นนักจัดรายการวิทยุคนหนึ่งพูดเองแล้วคนก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะทัวร์ไปลงวีดาวกันแบบลานจอดไม่มีที่ว่างเลยเลยครับแถมยังมีคนตัดต่อภาพทวิตเตอร์บาซ่าโพสต์ว่าวีดาวไปบริจาคไข่เรียบร้อยแล้วด้วยข่าวนี้มีแต่ปรากฏในโซเชียลเท่านั้นไม่มีสื่อใหญ่ๆที่น่าเชื่อถือกล่าวถึงหรือว่านำเสนอเลยเพราะมันไม่มีภาพการสัมภาษณ์หรือบทสัมภาษณ์ที่เป็นทางการเรื่องนี้ให้เห็นเลยแต่แน่นอนครับแฟนบอลมากมายเนี่ยไปทัวร์ลงใส่วีดาวกันฉ่ำแล้วแหละครับหลายคนครับน่าจะเคยเห็นภาพเด็กน้อยสองคนกอดกันครับแล้วบอกว่านี่เป็นภาพเตียโกซินวากับดาวิดลุยตอนเด็กมาบ้างคือถ้าคิดกันดีๆหน่อยนะครับก็น่าจะพอมองออกว่าภาพมันดูใหม่ไปที่จะเป็นภาพของทั้งสองคนแม้ทั้งคู่จะสนิทสนมกันจริงจังนะครับแต่ก็ไม่ได้สนิทกันมาตั้งแต่เด็กเป็นคนบราซิลเหมือนกันก็จริงแต่ก็เกิดกันคนละเมือง เล่นกันคนละทีมมาตลอดไม่มีเส้นทางที่จะได้มาโคจรเจอกันเลยพวกเขาเนี่ยมาสนิทกันตอนติดทีมชาติแล้วรวมไปถึงสนิทกันมากขึ้นตอนที่ลุยเนี่ยย้ายไปเล่นให้กับเปเชทีมเดียวกันกับซินวานั่นแหละครับต่อให้มันดูไม่น่าเชื่อแต่มันก็พร้อมจะมีคนเชื่ออยู่ดีมีการเปิดเผยว่าภาพนี้เป็นของเด็กที่ชื่อว่าลีอันกับมูริโลถ่ายเมื่อปี สองพันสิบสาม แต่ความปั่นไม่ได้จบแค่นั้นครับดาวิดลุยกับเดียโกซินวาไปถ่ายรูปคู่กับเด็กสองคนนี้ด้วยไม่พอครับยังก๊อปท่าโพสของเด็กสองคนนี้ด้วยไปโพสท่าแบบเดียวกันอีกแถมเด็กทั้งสองคนนี้ยังได้เป็นเด็กที่ถูกจูงมือลงสนามของทีมชาติบราซิลด้วยความพีคก็คือคนดันไปเชื่ออีกว่าเด็กสองคนนี้เป็นลูกของทั้งคู่ซึ่งทุกอย่างไม่มีอะไรจริงเลยเมื่อเร็วๆนี้นะครับหลายคนเนี่ยน่าจะได้เห็นข่าวเรื่องการสัมภาษณ์ของพอล ป็อกบาที่เขาบอกว่าป็อกบาเนี่ยตายไปแล้วทำให้คนกลัวว่าเขาจะฆ่าตัวตายไปจริงๆน่าจะรู้อยู่แล้วนะครับว่าตอนนี้ป็อกบาเนี่ยโดนแบนยาวสี่ปีจากการถูกตรวจพบว่าใช้สารต้องห้ามไม่ว่าคุณจะเกลียดเขาหรือชอบเขาด้วยเหตุผลอะไรก็ตามครับต้องยอมรับว่านี่เป็นโทษที่โหดร้ายมากๆสำหรับนักฟุตบอลและเขาเหมือนได้ตายจากวงการนี้ไปแล้วจริงๆแทบจะไม่มีใครจำเขาได้ว่าเขาเคยเก่งแค่ไหนพอช่วงหลังๆมีแต่คนโจมตีเขาตลอดทำให้ไม่นานมานี้มีคนนำเสนอบทสัมภาษณ์ของป็อกบาว่าผมตายไปแล้วป็อกบาได้ตายจากไปแล้วโทษแบนสี่ปีมันหนักเกินไปอะไรทำนองนี้ครับซึ่งความเป็นจริงแล้วนี่เป็นบทสัมภาษณ์ที่เขาพูดไว้กับอันจาซีร่าตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสอง และป็อกบาเองก็ยังไม่ได้มีความคิดที่จะตายแต่อย่างใดครับมีอีกข่าวหนึ่งครับที่ถูกเข้าใจผิดเยอะมากครับนั่นคือเรื่องราวของอาร์มาโล โมราต้าล่าสุดเนี่ยเขาเพิ่งย้ายมาเป็นนักเตะใหม่ของเอซีมิลานนับเป็นการกลับมาซีเรียอาอีกครั้งของเขาครับย้อนกลับไปก่อนหน้านี้เขาเคยเล่นให้กับยูเวนตุสมาก่อนถ้ายังจำกันได้เนี่ยมันเคยมีคนเอาภาพโมราต้าตอนเล่นให้กับยูเว่กำลังแจกลายเซ็นให้แฟนบอลหญิงคนหนึ่งพร้อมกับเล่าเรื่องสุดโรแมนติกว่าโมราต้าได้พบกับเธอครั้งแรกในฐานะแฟนบอลแต่ก็ตกหลุมรักแบบรักแรกพบและก็ได้คบหากันเป็นแฟนสุดท้ายก็แต่งงานมีลูกด้วยกันจนถึงปัจจุบันเรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องจริงแต่อย่างใดครับก่อนมาเล่นที่อิตาลีเนี่ยโมราต้ามีแฟนอยู่แล้วครับคือมาเรียปอมโบเธอเป็นนางแบบและอินฟลูเอนเซอร์ตอนนั้นทั้งคู่เนี่ยยังไม่ได้เลิกกันแต่ก็มาเลิกกันในภายหลังซึ่งโมราต้าก็ไปพบรักกับอาริเซ่คัมเปโยที่ตอนนี้ก็เป็นสามีภรรยากันไปดูรูปก็รู้ว่าคนละคนกันแน่นอนเธอก็ไม่ได้มาขอลายเซ็นโมราต้าแต่เป็นโมราต้าเองที่ส่ง ดี เอ็ม ไปจีบส่วนสาวคนนั้นที่มาขอลายเซ็นโมราต้าในวันนั้นเป็นใครก็ไม่รู้มีคนเชื่อและเอาเรื่องนี้มาโพสต์กันในโซเชียลจนคนเชื่อไปเยอะมากๆครับมีอีกเรื่องที่โด่งดังและถูกเข้าใจผิดเยอะมากในวงการฟุตบอลครับนั่นคือเรื่องประโยคคำพูดเท่ๆที่ชอบมีคนเนี่ยเอามายัดใส่ปากนักบอลทั้งๆที่ไม่เคยพูดหนึ่งในคำพูดคลาสสิกที่ว่าถ้าไม่สนับสนุนในวันที่แพ้อย่ามาสนับสนุนในวันที่เราชนะมีคนเชื่อไปว่านี่เป็นคำพูดของเซอร์อเล็กซ์ เฟอร์กูสันตำนานกุนซือของแมนยูไนเต็ดซึ่งความเป็นจริงก็คือแม้เฟอร์กี้จะพูดอะไรเยอะมากแต่เขาก็ไม่เคยพูดประโยคนี้และจะต้องมีคนบอกแน่นอนว่าไม่ใช่เฟอร์กี้ไม่ได้พูดถูกแล้วเพราะคนที่พูดคือบิลแชงคี้ซึ่งก็ไม่ใช่อีกนะครับบิลแชงคี้เป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ตลอดกาลของลิเวอร์พูลแต่เขาก็ไม่เคยพูดประโยคนี้เหมือนกันแม้จะมีคนเชื่อมากนะครับว่าเขาพูดมีผู้อ้างว่าคำพูดนี้มาจากบทความหนึ่งที่พูดถึงบิลแชงคี้ในหนังสือที่มีชื่อว่า The Official Liverpool เอฟ ซี Book of Record ที่เขียนโดยเจฟแอนเดอร์สันแต่หากไปค้นดูจริงๆนะครับจะมีคนโพสต์คลิปบน Facebook อ้างว่ามีคนอ่านหน้าส่วนของบิลแชงคีที่มีประโยคนี้ให้ฟังแต่ฟังจนจบแล้วก็ไม่ได้ยินคำพูดนี้เลยและหากไปหาหน้าที่เขียนเกี่ยวกับบิลแชงคีในหนังสือเล่มนี้มาอ่านก็ไม่พบว่าเขียนถึงประโยคนี้จริงๆแต่กลับเขียนถึงวลีอื่นที่แชงคีเคยพูดจริงๆเรื่องนี้ได้รับการยืนยันจากสื่ออังกฤษที่เชื่อถือได้อย่างเดอะเทเลกราฟที่บอกว่ามีการพยายามหาหลักฐานเรื่องนี้มาเยอะมากแล้วครับแล้วพอสรุปได้ว่าแชงคีไม่เคยพูดจริงๆเรามักจะเห็นคำพูดนี้ติดอยู่กับรูปของแชงคีตามแฟนเพจต่างๆเท่านั้นไม่มีมาจากเพจที่เป็นทางการเลย fake news ในปัจจุบันเนี่ยน่ากลัวมากๆเลยครับมันทำให้คนเข้าใจผิดได้ง่ายๆเลยการเสพข่าวทุกวันนี้เนี่ยถ้าจะให้ดีจริงๆอย่าเชื่ออะไรง่ายๆบางคนพร้อมเชื่อถ้ามันเป็นเรื่องของทีมที่เราเชียร์นักเตะที่เราชอบทุกอย่างควรเช็คให้ชัวร์ก่อนแชร์ก่อนเชื่อทั้งนั้นถ้ามีแค่ที่เดียวโพสต์เรื่องนี้ให้ตั้งคำถามก่อนเลยว่าแม่มันจริงหรือเปล่านะแต่ถ้าข่าวที่ฟังแล้วแปลกๆให้ตั้งคำถามไว้ก่อนข่าวที่ดีจะมาจากสื่อที่น่าเชื่อถือและต้องมาจากหลายสื่อพร้อมๆกันเพราะต่อให้น่าเชื่อถือแค่ไหนก็ยังพลาดได้รู้เท่าทันข่าวและเราจะไม่ตกเป็นเหยื่อของ fake news ครับขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบเพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอลวันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อนไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ